อ่ะสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เอกดัมซิ่งครับผม อ่ะตอนนี้ก็ มาอุดเหงือกเจ้าสมพงษ์แล้ว <laughs> เปลี่ยนเหงือกใหม่พี่น้อง มาดูช่างช่างเชื่อมในตำนานครับ ดูท่าเชื่อม
ไอ้ทง
ช่างเชื่อมร้อยปีครับ
รอ รอ
เกตเกตอะไรเนี่ยอาจารย์ชู
จนถึงกี่ทุ่มทงถึง
อาจารย์
โอ้
สองทุ่มเหรอ
จัดแล้วพี่น้อง
สุดจัดเลยเหรอ
ก็เลยโทรตามเหรอ
แก้วไม่ถ้าถ้ามันง่ายลงอ่ะถ้ามันเชื่อมแนวนอนนะมันได้ได้เกตสวยมากเลย เนาะ
โอ้เชื่อแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน
เออ
อืม
รับพี่เมียวเนาะ
ระดับแบบทูแล้วนะ
โทรศัพท์แม่งกระพังแม่งปิดข่าวช่องต่อแต้มแล้ว
ทำไมอ่ะ
ลงไปหายาจูเมื่อเช้าโทรศัพท์ตกดับดับไปเลยสตาร์ทไม่ติดเลยจากแบตแบตร้อยอ่ะ
ต่อแต้มดับ ซื้อโทรศัพท์ใหม่วะ นี่ก็ใช้ลวดใหญ่ครับลวด สามจุดสอง มั้งนี่ ช่างเชื่อมในตำนานครับ แก้ว เอาแบบว่าเอาขี้ งางตามตูดเลยจ้ะไม่ต้องแบบไม่ต้องเคาะ
เฮ้ย
เอาแบบไม่ต้องเคาะ
แต้มในเบียร์
จัดให้ เอฟ ซี ได้ดูหน่อยสิ ถอนก่อนครับ
ได้อยู่
ได้อยู่
ทำบานโคนได้ฟังอันนี้
นี่ครับหน้าบนเสร็จแล้วเหลือแต่หน้าล่างเอ้ยหน้าข้างล่าง มาดูมาดูการเชื่อมของอาจารย์ชูครับ ไม่ต้องห่วงนะครับผมผมใส่แว่นนะครับ คนเล่นไฟตัวนี้ไหม คนมีไฟ สุดจัดประหลัดปอครับ แก้ว เกี่ยวไปว่าอะไร
เดี๋ยวแปลว่าจุย
<laughs> จุยไปว่า
เฮ้ยมาเอาป้อนข้าวต้มหน่อยดิ
มันจะตายจริงๆเลยตัวนี้ ถ้าเป็นอาการนี้นะ
ฮะ
ถ้าเป็นอาการนี้ไม่รอด
อืม
ตายแน่นอน อ่ะ รถใครหักตรงไหนเดี๋ยวช่างชูบริการจัดการให้
พี่เชื่อมฝาท้ายให้หน่อยวะ
มา
เครื่องฝาท้าย
ครับ
ถอยมา
สองกลม
แต่มันยกดำไม่ได้วะเพราะว่าไอ้ปั๊มลมมันอยู่
สองกลม
ทำไม
นี่ไงเพราะมันเพราะมันอยู่ข้างบนเลยมันต้องยกดำมาถึงจะเชื่อมได้หรือไม่ก็ต้องปีนขึ้นไปเชื่อม เลี้ยงเบียร์แล้วเหรอเชื่อมให้หน่อยได้ไหม
ได้
ถอยเข้ามาในห้องเรา
เชื่อมยังไงเชื่อมตรงไหน
มันแค่เตะมันแค่ล้าวเฉยๆแค่เชื่อมไว้ ตรงไอ้บานพับอ่ะ
ทำไมเอา
ไม่ใช่บานพับดิมันข้างบนอ่ะตรงหูมันอ่ะ
ตุ๊กตานะ ที่ตัวล็อกมันนั่นนะ
บุรีรัมย์บอก ฮะ
ว่ามันต้องเชื่อมหรอก
ไอ้ไปรับคนไหนคน
มันแตกแตกไหม
โอ้
อยู่บุรีรัมย์
ไปแล้วอ่ะ
ไอ้รับคนบุรีรัมย์คนอยู่เตอร์
ต่อแต้มมาแล้วไปแล้ว
เรือตัวเดียวใช่ไหมพี่ เอาเก็บไว้ เอาเก็บไว้ นี่ตอนนี้
แก้ว เกล็ดปลาช่อนครับ
เอาจริงๆ
<laughs>
แล้วดูอ่ะ
เออผมก็นั่งอยู่นี่ผมก็เห็นเลยพี่
โอ้ยเหี้ย
กลัวไฟเห็นหยัง เออ
อะไร
กระเด็นมาถึงนี่เออ
กลัวไฟเห็นยัง
เอา
ตาบ่มื่นดิ
เอ็กมันชอบถ่ายคลิปแล้วชอบหัวเราะแบบนี่แหละ เอฟ ซี ก็บอกว่าโดนตัวไหนมา เอ็ก
ฮะ
เอฟ ซี ก็บอกว่าโดนตัวไหนมาอีกสิเอ็ก
โอ้หัวเราธรรมดานะมีสนุกสนานเนาะ
โอ้ยเหี้ย
เฮ้ย ไฟแตกแบกระเบิด
อุ้ยเหี้ย
เชื่อ
ครับ
เชื่อเชื่อนี่ปั๊ม
เชื่ออะไร
นี่ โอ้ยโยโยโยเจ๊
มันติดขี้ไงพี่มันระเบิด
ครับ แตกแล้วนี่แหละ
เออ นี่เชื่อไหมนี่เลย
พี่ลองพอพี่ลองทำแล้วอันนี้ดูแบบมันจะแบบลื่นคามได้
เออ แน่นอนเหรอตะโกนเลย
โดนยามันก็ไม่ฟื้นไอ้โต้งอ่ะ
หืม
มันขนาดนี้แล้ววะพี่
มันไปแล้ว
อืม
มันเสียเส้นเลย
ปลา
สงสารมัน
ไม่ใช่ดิพี่
ตัวนึงเนาะ
สามนี่สามตัว
ไม่มีตัวนึงไอ้ตัวที่
ตัวนี้ไม่เอากลับบ้านแล้วตอนนั้น
เยอะๆ ไอ้ที่เขาเข้า
เอาแบบไปด้วยนะแล้วก็ค่อยเอากลับ
อืม
ไม่อะไรนะมาเฟียไม่อะไร
อาการแย่เลยเจ้าโต้ง
โทรถามพ่อไอ้บัว พ่อบอกบอกว่าทำไมพ่อไม่เอาไปทำเสียเลย
เอาอะไร
ทีเดียวเลยมันจบไม่ต้องเสียค่าแรงหลายต่อ
ไม่รู้แล้ว
โทรบอกปล่อย ต้นนี้สีจางเลยผม นะ ดูสีละหน้าไอ้สีแบบ สีไม่เข้ากัน เนาะ มันมันจางเลย
ช่างเชื่อมในตำนานสายร้อนไหมพี่
ไม่เท่าไหร่
ไม่จ้า มันเป็นฝุ่นเนาะ เคยได้ผ่านเคยอะไรโต้
อยู่ไหมเนี่ยรับประกันไหมนี่
อยู่
รับประกันกี่กี่ปี
อาจารย์ชูรับประกันก่อนจะหัก
ไอ้นั่นมันหายไปไหนวะพี่ไอ้โทนี่อ่ะ
หักเมื่อไหร่
รับ
ไอ้โทนี่หายไปไหน
รับประกันกี่ปี
ฮะ
รับประกันหลาย
ไอ้ตรง
ตายแล้วนะ
ปี
ตรงเชื่อมมันไม่หลุด
หลายปีอยู่
ไม่ไอ้หมาสีดำนั่นนะ
เลยเอ็ก เอ็กตรงเชื่อมมันมันไม่หลุดหรอก
หมาสีดำอ่ะ
มันจะไปหักไอ้ตรงใส่น็อตนั่นแหละ
ตายแล้วนะ ไอ้หัวเป็นอะไรตาย
ไอ้รูมันบางๆเองอะ
ผมน่าจะถูเลย
รูน็อตมันใหญ่
ฟันฟันนี่มัน เล็ก
ก็น่าจะมา
รูรูน็อตมันใหญ่เนาะอาจารย์ชูเนาะ
อืม
เลยหักหักง่าย ฟันมันเล็กกว่าร้อยสี่สิบอีกด้วยนี่
เล็ก
ไม่ใช่ฟันร้อยสี่สิบ
ฟันร้อย น่าจะร้อยนี่
เหงือกมันของคู่สู่ร้อยนั่นนี่
จารย์ชูบอกรับประกันยันลูกบวช อืม ครับก็ จะประมาณนี้แหละทุกคน อยู่ไม่อยู่เดี๋ยวเดี๋ยวรู้ครับ
ไออยู่อยู่อยู่แล้วแต่มันหัก
เดี๋ยวมันจะหักกันเนาะ
อืม
โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ ไว้เจอคลิปหน้ากันครับ